หลายครั้งที่เราใจดีเกินไป จนกลายเป็นช่องทางให้คนอื่นทำร้าย และเอาเปรียบเราโดยไม่รู้ตัว แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราต้องทนทุกอย่างโดยไร้ขอบเขต ท่านสอนให้เรามีเมตตา แต่ก็ให้เรามีสติรู้เท่าทัน และกล้าปกป้องหัวใจของตัวเองด้วยเช่นกัน คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จัก 7 หลักธรรม ที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนเลวในสายตาคนเห็นแก่ตัว แต่เป็นคนดีในสายตาพระพุทธเจ้า เพราะคุณเลือกที่จะรักตัวเอง ไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกต่อไป โดยใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้คุณกล้าตัด กล้าวาง และกล้ารักตัวเองมากขึ้น ไม่กลัวคำว่าเลวจากปากคนที่เคยได้ประโยชน์จากความดีของคุณ เพราะบางทีการกลายเป็นคนใจร้ายในสายตาคนเห็นแก่ตัว คือทางรอดเดียวที่จะรักษาหัวใจของคุณเอาไว้ 1. การเป็นคนเลวในสายตาคน เห็นแก่ตัวคือความดีในสายตาพระพุทธเจ้า หากเราทำเพื่อปกป้องใจตัวเองจากความอยุติธรรมบนเส้นทางของชีวิต เราจะพบคนอยู่สองประเภทเสมอ 1. คือคนที่ให้เราเติบโต และอีกหนึ่งคือคนที่คอยฉุดเราตกต่ำ บางคนเข้ามาเพื่อส่งเสริมชีวิตเรา แต่บางคนก็เข้ามาเพื่อดูดพลังจากใจเราไปอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่เคยสนใจว่าเรารู้สึกยังไง ไม่เคยถามว่าเหนื่อยไหม เจ็บหรือเปล่า พวกเขาสนใจแค่ว่าจะเอาอะไรจากเราได้อีก และเมื่อวันหนึ่งเราหยุดให้ หยุดแคร์ หยุดสนใจพวกเขา เขาจะกลับมาเล่นบทเหยื่อ เพื่อให้สังคมหันมารุมตัดสินเรา ในเวลานั้นเอง การเมินเฉยคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันคือการไม่ให้พลังชีวิตแก่คนที่ไม่ควรได้รับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความโกรธตอบโต้ความโกรธ ย่อมไม่ดับความโกรธ ความไม่โกรธต่างหากที่จะดับความโกรธ เมื่อคนพาลพยายามยั่วยุ พยายามทำลายชื่อเสียงเรา พยายามดึงเราให้ลงไปอยู่ในเกมแห่งอารมณ์ จงจำไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องลงไปร่วมเล่น การเมินเฉยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ตกหลุมพราง ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ทำให้ตัวเองเปื้อน เพียงเพราะอีกฝ่ายเลือกที่จะสกปรก จงเงียบอย่างมีพลัง ไม่ตอบโต้อย่างคนมีสติ ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่จำเป็นต้องขอความเข้าใจ เพราะความจริงมีพลังในตัวมันเอง และกฎแห่งกรรมจะทำหน้าที่ของมันอย่างยุติธรรมที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตรัสชัดเจนว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม เป็นทายาทของกรรม กรรมเป็นผู้ให้ผล เป็นผู้ติดตามไปทุกที่ เมื่อคนทำชั่ว คนพูดร้าย พวกเขาอาจได้เสียงหัวเราะในระยะสั้น แต่สิ่งที่ติดตามเขาไปในระยะยาวคือผลกรรมที่เขาสร้างไว้ด้วยวาจาและเจตนา เราไม่ต้องเป็นผู้ลงโทษ ไม่ต้องพูดประชด ไม่ต้องด่ากลับ เพราะคำพูดของเราจะกลายเป็นบ่วงรัดใจเราเองหากไร้สติ การเมินเฉยคือการแสดงความเหนือกว่า เหนือกว่าทางจิตวิญญาณ เหนือกว่าทางวุฒิภาวะ เหนือกว่าทางการควบคุมอารมณ์ ในขณะที่เขาพูดจาทิ่มแทงเรา เรายังนิ่ง ในขณะที่เขาพยายามทำลายเรา เรายังยืนมั่น ในขณะที่เขาอยากให้เราระเบิด เรายังคงสงบ นี่แหละคือพลังของธรรมะในชีวิตจริง อย่าลืมว่า คนบางคนไม่ได้ต้องการคำอธิบาย เขาแค่อยากดึงเราให้ลงมาเท่ากับเขา อยากให้เราตอบโต้ เพื่อเขาจะมีข้ออ้างว่า เห็นไหม เขาก็เลวเหมือนกัน จงใช้ความเงียบตอบแทนเสียงอันเป็นพิษ จงใช้แววตานิ่งสงบตอบแทนความคุ้มคลั่งของเขา และจงปล่อยให้เงาของกรรมตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต เมื่อใดที่เรายังตอบโต้ด้วยความโกรธ เราไม่ได้ต่างอะไรกับเขา แต่เมื่อใดที่เราสงบนิ่งด้วยปัญญา เมื่อนั้นเรากำลังเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า การเมินเฉยไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่เอาตัวเองไปอยู่ในปัญหาที่ไม่ควรเข้าไปตั้งแต่แรก เราทำดีที่สุดแล้ว เราให้โอกาสแล้ว เราอภัยแล้ว และเมื่อถึงจุดที่เขายังไม่รู้สึกผิด หน้าที่ของเราคือวางเขาลง อย่าลืมว่า คนบางคนไม่มีวันสำนึกหรอก จนกว่าความเงียบของเราจะทำให้เขารู้สึกว่า เขากำลังพูดคนเดียวกับกรรมของตัวเอง และนั่นแหละคือการถีบคนพาลออกจากใจเราอย่างสง่างามที่สุด
3. เราไม่ได้ใจร้าย แต่เราเลือกไม่แบกคนที่เต็มไปด้วยพิษไว้บนบ่าของชีวิตอีกต่อไป มีหลายครั้งในชีวิตที่เรารู้สึกผิด เพียงเพราะเราตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเรา ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เพื่อน ญาติ หรือแม้แต่พ่อแม่ที่มีแต่คำพูดแย่ๆใส่เราเสมอมา ทุกครั้งที่เรากล้าตัดใครออกจากชีวิต เสียงภายนอกจะเริ่มดังขึ้นว่า ใจร้ายไปหรือเปล่า ทำไมไม่ให้อภัยอีกครั้ง ครอบครัวนะ จะทิ้งกันง่ายๆได้ยังไง คำพูดเหล่านี้แม้จะห่อด้วยความห่วงใย แต่บางครั้งมันคือเครื่องจองจำที่ขังเราไว้ในพันธะผูกมัดที่ไม่ยุติธรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เมื่อเห็นภัยในสิ่งใด ควรละเว้นสิ่งนั้นเสีย ถ้าคนคนหนึ่งคือเหตุแห่งความเจ็บปวดในชีวิตเก่า ถ้าเขาคือผู้ทำลายความมั่นใจ ทำลายศรัทธาในตัวเอง ทำลายความสงบในใจ แม้ว่าเขาจะเป็นใครในชีวิต เราก็มีสิทธิ์ละเว้นและเดินออกมา ความสัมพันธ์ใดก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ที่ทำให้เราหวาดกลัว ที่ทำให้เราต้องระแวงทุกครั้งที่อยู่ใกล้ นั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เรียกว่ารัก แต่มันคือกับดักทางอารมณ์ที่ควรปลดออกจากใจ เราไม่ได้ใจร้าย เราแค่เลือกไม่แบกต่อ แบกคำพูดแย่ๆไว้ในใจ แบกความคาดหวังของคนอื่น แบกบทบาทที่เราถูกบังคับให้เป็นเพื่อเอาใจเขา ชีวิตของเราไม่ใช่เรือลำใหญ่ที่ต้องแบกทุกคนไว้ จนตัวเองต้องจมลง ชีวิตของเราเหมือนเรือแคนูที่จะพาเราไปถึงฝั่ง แต่ถ้าเรายังพยายามให้คนนั่งมากเกินไป เรือก็จะล่มและไม่มีใครถึงฝั่งเลยสักคน จงกล้าลดคนเพื่อรักษาเส้นทาง ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเขา แต่เพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ธรรมะสอนให้เรามีเมตตา แต่ธรรมะก็สอนให้เรารู้เท่าทัน เมตตาโดยไม่รู้ทัน เท่ากับโดนเอาเปรียบ ช่วยโดยไม่ดูผล เท่ากับกลายเป็นตัวรองรับกรรมคนอื่น การที่เราเงียบไม่แปลว่าเราไม่เจ็บ การที่เราไม่พูดไม่แปลว่าเราโอเค แต่เพราะเราเข้าใจแล้วว่า การพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะคนที่ไม่มีสติจะไม่ฟังเสียงเหตุผล และคนที่ไม่เห็นค่าความดี จะไม่รู้จักคำว่าเปลี่ยนแปลง เราจึงเลือกเดินออกมาโดยไม่ต้องมีคำอธิบาย ไม่ต้องมีข้อโต้แย้ง ไม่ต้องบอกลา แค่ค่อยๆ ลดบทบาท ค่อยห่างค่อยหายไปจากชีวิตเขา และใช้เวลาเยียวยาใจตัวเองให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง จงจำไว้ว่า การเดินออกมาไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือชัยชนะของคนที่ยังห่วงใยตัวเอง คือการเลือกความสงบเหนือทุกอย่าง คือการหยุดให้หัวใจต้องเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เห็นค่าเราเลย หากเรายังอยู่ตรงนั้น ยังพยายามทน ยังอธิบาย ยังแก้ตัวให้เขา เราจะไม่มีวันได้สัมผัสกับชีวิตใหม่ที่ไร้พิษอีกเลย พระพุทธเจ้าสอนให้เราละจากสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ แม้สิ่งนั้นจะเคยสำคัญแค่ไหน แต่หากมันกลายเป็นต้นเหตุของความหม่นหมองในใจ เราก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะวางมันลง อย่ากลัวว่าจะไม่มีใครเหลือ เพราะเมื่อเรากล้าที่จะถีบพิษออกไป เราจะมีพื้นที่สำหรับความสัมพันธ์ที่ดีจริง ๆ ที่รอเราอยู่เสมอ 4. บางครั้งต้องยอมเป็นคนเลวในสายตาคนไม่รู้จักเราให้หมด เพื่อรักษาความดีในใจเราให้ยังอยู่ต่อไป ในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน ก็จะมีใครบางคนที่เข้าใจคุณผิดอยู่ดี คุณอาจเคยยอมอดทน ช่วยเหลือ ทุ่มเท แต่สุดท้ายกลับถูกมองว่าสร้างภาพ เคยยกโทษให้ซ้ำๆ จนวันหนึ่งเงียบ กลับถูกกล่าวหาว่าไม่เคยรักเลย เมื่อเราหยุด ให้หยุดทน หยุดฝืน เสียงนินทาก็จะเริ่มดังขึ้น เขาจะเริ่มเอาเรื่องราวไปเล่าให้คนอื่นในแบบที่เขาได้ประโยชน์ และเราดูเหมือนคนเลวในเรื่องราวของเขา นี่แหละ โลกความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทัน เพราะแม้แต่พระองค์ยังเคยถูกกล่าวหาว่าทำให้ภิกษุณีตั้งครรภ์ยังถูกปรักปรำว่าทำให้หญิงสาวเสียหาย แม้จะไม่มีมูลความจริงเลยก็ตาม พระองค์ไม่เคยลงไปโต้ตอบ ไม่เคยออกมาแถลงข่าว ไม่เคยเป่าประกาศความบริสุทธิ์ของตน แต่เลือกใช้ความสงบเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุด เพราะวันหนึ่ง ความจริงจะปรากฏด้วยตัวมันเอง ดังนั้น เมื่อมีคนเข้าใจเราผิด เมื่อเรากลายเป็นคนเลวในสายตาคนอื่น จงเงียบอย่างมีศักดิ์ศรี และอย่าลดตัวเองลงไปพิสูจน์ให้คนที่ไม่เคยอยากเข้าใจได้เข้าใจ เพราะคนบางคนเขาไม่ได้ต้องการความจริง เขาแค่ต้องการเรื่องราวที่ทำให้เขาดูดี แม้จะต้องย่ำเราให้จมดินก็ตาม ในโลกนี้มีคนสองประเภท คนที่อยากเข้าใจเราจริง ๆ กับคนที่อยากตัดสินเราเท่านั้น และเรามีสิทธิ์เลือกว่า เราจะเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับการอธิบาย หรือจะใช้พลังที่มีทั้งหมดรักษาความดีในใจเราไว้ การยอมเป็นคนเลวในสายตาคนอื่น จึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญทางใจที่รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับคำอธิบาย ถ้าเราพยายามมากเกินไปที่จะให้ทุกคนเข้าใจ เราจะหมดแรงและหมดศรัทธาในตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะคนที่ไม่เห็นค่าความดีเรา เขาจะตีค่าทุกการกระทำของเราด้วยความอคติเสมอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดไม่มีเวรไม่มีโทษ ถึงจะมีคนกล่าวหาว่าผิด แต่จริงแล้วผู้นั้นยังบริสุทธิ์เหมือนดอกบัวที่ไม่เปื้อนโลน เราต้องยอมรับว่า บางครั้งความบริสุทธิ์ก็ไม่ได้เปล่งแสงออกมาทันที แต่จะปรากฏต่อเมื่อเวลาได้พิสูจน์ทุกอย่าง และระหว่างที่รอให้ความจริงเผยตัว เราต้องอดทนอดกลั้น และห้ามเปลี่ยนความดีของเราเพื่อล้านข้อกล่าวหา จากคนที่ไม่รู้จักใจเราเลยแม้แต่น้อย ถ้าเรายังยืนอยู่บนความดี ยังไม่หวั่นไหวในสิ่งที่คนอื่นพูด ยังรู้ว่าเราคือใครและยืนอยู่ตรงไหน นั่นคือชัยชนะในระดับจิตวิญญาณที่คนทั่วไปไม่มีวันเข้าใจได้ จงเลือกเป็นคนเลวในสายตาคนทั้งโลก เท่ามันหมายถึงว่าเรายังรักษาคุณค่าภายในของเราไว้ได้ อย่าพยายามดีให้ใครดู แต่จงดีเพื่อตัวเราเอง และดีเพื่อไม่ให้ใจเราตกต่ำลงไปอยู่ในระดับเดียวกับคนที่กล่าวหาด้วยอคติ วันหนึ่ง คนที่เคยเข้าใจเราผิด จะได้ยินเรื่องราวอีกด้าน จะค่อยๆสงสัย และจะเริ่มตั้งคำถามว่า หรือว่าเรานี่แหละ ที่เคยด่วนตัดสินคนดีให้กลายเป็นคนเลว ปล่อยให้กาลเวลาและกรรมของเขาทำหน้าที่ของมัน ส่วนเรามีหน้าที่แค่รักษาความดีในใจไว้ให้มั่นคง แม้จะไม่มีใครมองเห็นเลยก็ตาม
5. ความดีของเรา บางครั้งต้องปกป้องด้วยความเงียบที่เด็ดขาด และเย็นชากับคนที่ไม่สำนึก ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภทที่ต้องระวังให้มากที่สุด 1. คือคนที่เอาเปรียบเราโดยไม่รู้สึกผิด 2. คือคนที่รู้ว่าเราใจดีแล้ว จงใจเหยียบเราให้ต่ำลงซ้ำๆ เมื่อใดก็ตามที่เราเผชิญกับคนเหล่านี้ อย่าพยายามใช้คำพูดเพื่อเปลี่ยนแปลงพวกเขา เพราะการพูดกับคนที่ไม่รู้จักคำว่าสำนึกผิด คือการเอาความรู้สึกดีของเราไปโยนทิ้งให้เขาเหยียบซ้ำ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จงอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะความประมาทเป็นทางแห่งความตาย การให้อภัยซ้ำๆกับคนที่ไม่เคยสำนึก ไม่ใช่ธรรมะ แต่มันคือความประมาท เราอาจเคยคิดว่า การให้อภัยคือความดี การทนคือความสงบ แต่แท้จริงแล้ว หากเราให้อภัยผิดคน ทนผิดที่ เราจะกลายเป็นเหยื่อที่พวกเขาเคยชิน ที่จะทำร้ายความดีของเรา ความดีของเราไม่ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยของคนที่มีพิษ และไม่ควรเปิดกว้างให้คนที่ไร้ความละอาย เดินเข้ามาเหยียบย่ำทำซ้ำซาก บางครั้งความเงียบคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด และความเย็นชาคือดาบที่เฉือนความสัมพันธ์ที่เป็นพิษให้ขาดไปอย่างเด็ดขาด อย่าเข้าใจผิดว่าการเงียบคือความอ่อนแอ การเย็นชาคือการไม่ดี ในหลายๆ ครั้ง มันคือการปกป้องหัวใจของเราจากการถูกรุกรานโดยคนที่ไม่มีเจตนาดี คนที่เคยพูดเจาะกระแทกใจเรา คนที่เคยหลอกลวง เอาเปรียบกรีดหัวใจเราจนเป็นแผล ไม่สมควรได้ยินคำปลอบใจจากเราอีก ไม่สมควรได้รับการให้อภัยฟรีๆ โดยที่เขาไม่รู้จักคำว่า เสียใจ หรือสำนึก ธรรมะไม่เคยสอนให้เราเป็นเหยื่อ แต่ธรรมะสอนให้เรารู้จักวาง รู้จักตัด และรู้จักปล่อย บางคนเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อทำหน้าที่เป็นครูสอนใจว่า ครั้งหน้าอย่าใจดีผิดที่ อย่าเผื่อแผ่หัวใจให้คนที่เห็นเราเป็นของตาย และบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากคนพวกนี้คือ การกล้าที่จะเย็นชา เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง เพื่อไม่ให้หัวใจเราตายจากความดีไป เพราะความเสียใจที่สะสมจนถึงขีดสุด หากวันนี้มีคนที่เคยได้รับโอกาสจากเรา แต่กลับทำลายความไว้ใจซ้ำแล้วซ้ำอีก อย่าให้เขามีอำนาจอยู่ในใจเราต่อไป จงตัด จงเงียบ จงเดินออกมา แล้วใช้ชีวิตให้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา
จำไว้ว่า ความดีไม่จำเป็นต้องอ่อนโยนกับทุกคน บางครั้ง ความดีต้องมาพร้อมกับความเด็ดขาด เพื่อการไม่ให้ความชั่วเข้ามาแอบอาศัย การเงียบของคนมีสติ ดังกว่าคำพูดของคนที่ไม่มีหัวใจ และการเย็นชาของคนที่เคยให้ทุกอย่าง คือคำตอบสุดท้ายว่า ฉันพอแล้วจริงๆ อย่ารู้สึกผิดที่ต้องตัดใครออกไปจากชีวิต โดยเฉพาะคนที่ไม่มีวันสำนึก เพราะถ้าเรายังแบกเขาไว้ ความดีของเราจะค่อยๆ ถูกทำลายไปทีละน้อย จนวันหนึ่ง เราก็ไม่เหลืออะไรดีอยู่เลย และจงอย่าลืมว่า คนที่เคยทำร้ายเราอย่างไร้สำนึก วันหนึ่งเขาจะกลับมาเจอผลการกระทำตนนั้นเอง โดยไม่ต้องให้เราทำอะไร ให้กรรมทำหน้าที่ของมัน ส่วนเราทำหน้าที่แค่หนึ่งเดียวคือ ปกป้องหัวใจของตัวเอง ด้วยความสงบเงียบและเย็นชาอย่างมีสติ 6 เราต้องยอมถูกมองว่าใจดำ เพื่อปิดประตูให้คนบางคน เลิกกลับมาทำร้ายซ้ำ ในบางครั้ง การที่เราใจดีเกินไป คือการเปิดประตูให้คนที่เคยทำร้ายเรากลับเข้ามาทำร้ายซ้ำอีกครั้ง และอีกครั้ง โดยที่เราไม่รู้ตัวว่า สิ่งที่เรียกว่าให้อภัย มันได้กลายเป็นกับดักที่ทำลายจิตใจตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าคบคนพาล เพราะคนพาลจะนำภัยมาสู่ตน คนพาลในที่นี้คือ คนที่มีเจตนาร้าย คือคนที่เห็นแก่ตัว คือคนที่ไม่เคยสำนึกผิด และไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ได้รับโอกาส เมื่อพระองค์ตรัสว่าอย่าคบ นั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์เลือก และการเลือกไม่ให้ใครบางคนกลับมาในชีวิตอีก ก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่า วางให้ถูกที่ ตัดให้ถูกคน ในสังคมไทย หรือแม้แต่ในครอบครัว เรามักถูกสอนว่า ให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี ให้โอกาสคนผิดคือความเมตตา แต่เราไม่เคยถูกสอนว่า เมตตาโดยไม่มีสติ เท่ากับเปิดทางให้ตนเองพัง เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มรักตัวเองมากพอ คุณจะรู้ว่า บางคนไม่ควรได้รับโอกาสอีก และการเงียบ บวกการปิดประตูอย่างถาวร คือสิ่งที่ใจเราต้องการมากที่สุด แต่แน่นอน เมื่อคุณปิดประตูใส่ใครสักคน คุณจะถูกกล่าวหาว่าใจดำ คุณจะถูกตีตราว่าตัดเยื่อใย และคุณจะต้องรับแรงต้านจากสังคม คนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว แต่จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ คุณเกิดมาเพื่อรักษาความสงบสุขภายในใจของตัวเอง เพราะสุดท้ายคนที่ต้องอยู่กับแผลคือตัวคุณ ไม่ใช่ใครอื่น คนที่เคยทำร้ายเราอย่างไร้สำนึก วันหนึ่งเขาจะกลับมาเจอผลการกระทำตนนั้นเอง โดยไม่ต้องให้เราทำอะไรเลย ให้กรรมทำหน้าที่ของมัน ส่วนเราทำหน้าที่แค่หนึ่งเดียวคือ ปกป้องหัวใจของตัวเอง ด้วยความสงบเงียบ และเย็นชาอย่างมีสติ
7. บางครั้ง เราต้องกลายเป็นคนเลวในสายตาคนเห็นแก่ตัว เพื่อเป็นคนดีในชีวิตของตัวเราเอง คุณเคยไหม พอคุณไม่ยอมให้ใครบางคนเอาเปรียบอีก คุณกลายเป็นคนเลวในสายตาเขาทันที ทั้งที่ก่อนหน้านั้น คุณยอมให้ คุณช่วยเหลือ คุณอดทน แต่พอคุณเริ่มปกป้องตัวเอง คุณกลับถูกกล่าวหาว่าเปลี่ยนไป คุณกลายเป็นคนใจร้าย ทั้งที่คุณแค่ไม่อยากให้ตัวเองเจ็บอีกแล้ว นี่คือกับดักของคนดีเกินไป ที่มักถูกตีตราว่าเลว เมื่อวันหนึ่งเขาเริ่มรักตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าบุคคลไม่ควรดูหมิ่นตนเอง และไม่ควรดูหมิ่นผู้อื่น นี่คือคำสอนที่ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าคุณดูหมิ่นตัวเอง คุณจะปล่อยให้คนอื่นย่ำยีหัวใจคุณ โดยไม่กล้าแม้แต่จะโต้กลับ และถ้าคุณดูหมิ่นผู้อื่น คุณก็จะกลายเป็นคนอวดดี หลงตัวเอง และเหยียบย่ำคนรอบข้าง ดังนั้น พระพุทธองค์จึงทรงชี้ว่า การรู้จักให้คุณค่าตัวเอง โดยไม่ดูแคลนคนอื่น คือทางสายกลางที่พอดี แล้วในเมื่อคุณเริ่มให้คุณค่าตัวเอง กล้าปฏิเสธ กล้าปิดประตูใส่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี กล้าเดินออกจากคนเห็นแก่ตัว คุณจะต้องยอมรับหนึ่งสิ่งตามมาให้ได้ นั่นคือการถูกมองว่าเป็นคนเลว จากคนที่เคยใช้คุณเป็นประโยชน์ แต่คุณรู้ไหม นั่นคือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเลว แต่คุณเพิ่งเลิกเป็นเหยื่อเท่านั้นเอง เมื่อคุณเริ่มไม่ยอมอีก คุณเริ่มขัดใจคนบางคน คุณเริ่มไม่ตามใจใครทุกอย่าง คุณจะถูกวิจารณ์ ถูกใส่ร้าย ถูกทำให้ดูแย่ แต่จงอย่าสั่นไหว เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครก็ไม่รู้นิยามคุณตามอารมณ์ของเขา คุณเกิดมาเพื่อดูแลใจตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ภายใต้ความเมตตาที่มีขอบเขต หากวันนี้คุณต้องตัดบางคนออกจากชีวิต คุณไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะถ้าคุณยังฝืนอยู่ ชีวิตคุณจะพังมากกว่าแค่ความสัมพันธ์นั้น จงกล้าที่จะยืนหยัด แม้จะเหลือแค่ตัวคนเดียว เพราะคนที่ไม่เห็นค่าคุณ ไม่มีวันเข้าใจว่าคุณเจ็บปวดแค่ไหน ก่อนจะตัดสินใจเดินจากไป พวกเขาเห็นคุณเป็นคนเลว เพราะพวกเขาเคยชินกับการได้เปรียบคุณ และเมื่อพวกเขาเสียผลประโยชน์ คุณก็กลายเป็นตัวร้ายในเรื่องราวของเขาทันที แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ เพราะคุณไม่ได้มีหน้าที่ถูกชอบโดยทุกคน แต่คุณมีหน้าที่รักษาใจให้ไม่พังในทุกวัน อย่าเสียเวลาอธิบาย อย่าเสียแรงแก้ เพราะคนที่คิดร้ายกับคุณ จะไม่มีวันฟังความจริงอยู่ดี จงนิ่ง จงสงบ แล้วใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขกว่าเดิม เพราะในที่สุด การมีชีวิตที่ดีคือคำตอบที่ดังที่สุดให้กับคนที่เคยทำร้ายคุณ บางครั้งเราจำเป็นต้องดูใจร้าย เพราะนั่นคือวิธีที่ใจเราจะรอดจากคนที่มองเราเป็นเพียงแค่เครื่องมือ และเมื่อใดที่คุณกล้าทำเพื่อตัวเอง เมื่อนั้นคุณจะรู้ว่า คนดีที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ยอมทุกอย่าง แต่คือคนที่กล้าตัดสิ่งไม่ดีออกไป เพื่อปกป้องคุณค่าของชีวิตตัวเอง อย่ากลัวที่จะถูกมองว่าเป็นคนเลว ถ้าการตัดขาดใครบางคนคือสิ่งเดียวที่จะพาคุณออกจากความทุกข์จำไว้ ความดีไม่ใช่การยอมให้ใครทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำอีก และธรรมะก็ไม่เคยสอนให้เราโง่ ธรรมะคือการรู้ทัน รู้เท่าทัน และเลือกวางใจให้ถูกคน หากวันนี้ คุณเหนื่อย คุณเจ็บ คุณถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณเคยไว้ใจ จงใช้แนวคิดทั้ง 7 ข้อนี้เป็นแสงสว่างนำทางให้คุณ เดินออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ด้วยหัวใจที่ไม่รู้สึกผิด และเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่คุณควรดีกับเขาที่สุดก็คือตัวคุณเอง สุดท้ายนี้ การเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมทุกอย่าง และการมีเมตตาไม่ได้แปลว่าเราต้องโง่ ให้ใครทำร้ายซ้ำไปเรื่อยๆ ธรรมะสอนให้เรารู้จักวาง รู้จักตัด และรู้จักปกป้องใจตนเอง อย่ารู้สึกผิดที่ต้องตัดใครออกจากชีวิต โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยสำนึก เพราะนั่นไม่ใช่ความโหดร้าย แต่มันคือความกรุณาที่คุณมีต่อตัวเอง จงจำไว้ว่า บางครั้ง การเป็นคนเลวในสายตาคนเห็นแก่ตัว ก็คือการเป็นคนดีที่แท้จริงในชีวิตของเราเอง ขอให้คุณรักและให้คุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุด เพราะคนที่คุณควรดีกับเขาที่สุด ก็คือตัวคุณเอง การรู้จักถอยออกจากสิ่งที่เป็นพิษ ไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกอนาคตที่ดีกว่าให้กับหัวใจตัวเอง หากวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากธรรมะบทนี้ ลองส่งต่อแสงนี้ให้คนที่คุณรัก หรือเพียงเงียบแล้วภาวนาให้ทุกดวงใจพ้นทุกข์ เพราะแสงที่แท้จริงไม่ได้มาจากคำพูด แต่เกิดจากใจที่สงบ และพร้อมจะปล่อยวาง เราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง ในวันที่หัวใจของคุณแข็งแรงพอจะเงียบ อ่อนโยนพอจะเข้าใจ และกว้างใหญ่พอจะให้อภัย ขอให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยสติ ความเมตตา และความงดงามแห่งความเงียบ ธรรมะสวัสดี